นี้เป็นครั้งที่68ตัวกับวันที่16มกราคม2 5ง9ข้าพเจ้านายทศพรสุริสงของปรงวาจาสศัธยาพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ยบูชาแต่องค์พระพรทธเจดเทวดาเจ้าโอหลวงปู่สำเร็จลุลวงปู่ดุนเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัทธยาของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตน์ต่ายคูบาอาจารย์และเทพดาเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้้้จจิิตตตขขออองาาาาาพเมมสสสธัันนใกรวดทย่ไป บทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจาักกวาเลสุอัตราคชนตุเทวตาสัพธามังมุนิราชัสสุสนันตุสัขกขโมขทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิกะราตาเตจันตลิเขวิมาณนที่เปรักเ์เสจคาเมตะลุวะนาขะาหะเนเคหะวัตถุมเหิเขตเตภุมมาจายันตุเทวาชะลัทธะวิสเมยะักขะคันทัพภะนาคาติดฐันตาสันติเกยังหุนิวะระวัจนังสาธะโมเมสุนันตุ ธรรมะสวัสดิกาโลอัยยมพะทันตาธรรมะสวัสดิกาโลอัยยมพะทันตาธรรมะสวัสดิกาโลอัยยมพะทันตาบทสวดนัมการสิทธิตาสาณโมตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณโมตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณโมตัสสะภควะโตอรหัะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสดจิริยาคาถานณติเมสารนังอัญญุทโธพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสนมะชเชนะสดติเมโหตุสัพปทา นัตทิเมสรานังอันยังธรรมโมเมสาระนังวรังเอเตนะสตวรเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตทิเมสรานังอันยังสังโฆเมสาระนังวรังเอเตนะสตวรเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบมสวดมหามหากาลุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอถายักษสัพพะปาณีนังกูเรตวะปารมีสภะปโตสัพโพธิมุตตะมังเอเตนะสตวรเชนะมาหโหตุสัพพูปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายัสสัพพปานีนังภูเรตวะปารมีสภาปตโตสัมโฆทมุตตะมังเอเตนะสุตวัชเชนะมโหตุสัพพุปถวะมหาการุณิโกนาโถสุขายัสสัพพปานีนังภูเรตวะปารมีสภาปตโตสัมโฆทมุตตะมังเอเตนะสุตวัชเชนะมโหตุสัพพุปถวะบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมภยาภาควาสัจเจสุวิหะปติกปีตระวัตถุสัิงมหากวเนมหากตาทิ่ภูสังเคนะสัติงปัญจมเตหิภูสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสศนิจารกุกัตถุเหตุหทเทว,วตาเยปุเยณัสันนิปติตาหุติภคะวันตังทัสสนายักทิ่ผูกสังคันจะอนโคจะตุ้นนางสุทธาวาสก,กายิกานางเทว,วานางเอตาทะหงสิอายังโขภคะวะสกเกสุวิหารติกะเปรยราพุทธสัมิงมหาวณีมหาตาพิพคนะุสังเคนะสัจติงปัญจมัตเตหิพิคุสัตเตหิจับเพเหว่าอรหันเตนาาหิทัสสศนิจารกุาาารกัตถุหิ เทวตาเยปุเยนณสันนิปฏิตาหุนติภะวันตังทัศสนายักพิภูตสังคันจักยันนูณะมัยัมปิเยนะภะวาเตลุปาสังกะเมยามะปุปาสังกะมิตรวาภะวาโตสันิเกปเจกขาถาภาเสยยามาติอนุโวตาเทวตาเสยยถาปีนามะภาลวาปุปิ โสสัมมัญชิตังวาพาหังปัสารยะปะสาริตังวาภาหังสัมมิเชยะยเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะระหิตาภคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอรรถโตาเทวตาภคะวันตังอัพิวาเจตวาเอกะมันตังอัตถังสุเอกะมันตังจิตาโปเอกาเทวตาภคะวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิฯมหสัมภะโย ปะวะนัสมิงเทวกายาสัมาคตาอาคตังะอิมังธรรมะสัมยังทักษิตาเยวะปะปราชิตะสังคันติอะตโขอปาราเทวตาภคโขโตสันติเกอีมังคาถาภาสีตัตระพิขบุษมาทะหังสุจิตตาอัตโนอุชุกะมะคังสุสารธิวะเนตานิฆะเหตวะอินทริยานิรขันติปัญจิตาตินอาตโขอปาราเทวตาภคโขโตสันติเกอีมังคาถาภาสีเชตวะคีลังเชตวะปะลีคัง ยินทัีลังโโหหัจจมะเมชาเตจกรันติสุทาวิมลาจุปมะตาสุทันตาสุสูุนาคาติอันขะัวประาเทวตาพระกุมโตสันติเกอีมังคาถางภาษีเยเกจิพุทธังสันนังคาตาเสนาเตคามิสันติอปายภูมิงปะหายมานุสังเทหังเทวกายังปะวิภูไดสันติติอันโะัพระเขาวาภิขูอามันเตสีเยภูเยนะพิขเวทัสสุโลกัตถาตูสุ เทวตาสันนิปาิตาโหติตถาตังทัศนายพิขุสังคันจะเยปิเตพิขเวอเหสูงอตีตะมัททานานอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคบันตานังเอตปารามาเยวะเทวตาสันนิปาติตาเหสูงเสยยถาปิไมฮังเอตะระหิเยปิตเตพิคเวพระวิสันติอานาคตะมะทานา,นานอรหันโตสัมมาสัมพุทธา ในสัมปิภคะวันตานังเอตเอตตปารามาเยะวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเศยยัตปิไมหังเอตาระหิอจิกิสม,มิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตตยสิสม,มิพิขเวเทวกายานังนามานิเท,ทศิสฐามิพิขเวเทวกายานังนามานิตามสุนาราสาธุกังมานสสิกรธะภาสิศสามิติเอวามพันเตติโขเตภิกขุภควุตโตปจัจจสศศูงสูงภะคะวาเอตะะตาเทวุจั สีโลกะมนุษย์กัามิยัตภุมมาตทัศิตาเยสิตาคินิัพลังปะหิตตาสัมหิตาบุถุสีหาวัสสลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสามสุทาวิปัสสนะมะนาวิลาเพยโยปัญจสเตยตวาวัณยิกปิลวัตพเวตาตัวอมันตยิสัทธาสาวเกศสนนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาถาพิฆาโมเตจะอาตปามะกลงสุดวะพุทธศาสนา เตสัมปาตุระหุยานาอมนุสานาทัศนังอัปเปเกตสตะมัทขุงสหัสสัทธัสตาริงสตังเอเกสหัสสานังอัมมัุสานะมัทสุงอัปเปเกนันตมัทขุงติสาสภุตตาหัพุลตันจะสัพพังอภิญญายักวะวะกิตวานาจักภูมาตาโตอามันเตยัสถาสาวะเกสานเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาถาภิกขโวเยโวหันติเตยิสามิขิณาหิตอนุปปัโส สตาสหัสสาวะยัขาปุมะกะเปิวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตแลสัจีโนโมทัมนาอภิกรรมูพิภุนังเซิติงวนาชาสหัสสาะเหมมาวตายักขานานะตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตแลสัจีโนโมทัมนาอภิกรรมูพิภุนังเซิติงวนาสตาคิลาติสหัสสาะยักขานานะตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตแลสัจีโนโมทัมนาอภิกรรมูพิภุนังเซิติงวนัง ปิจเจเตโสรัสสาหัสสายักขานานะแตะวันนี้โน่ที่มันโตชื่อมันโตวันน้วมันโตแลสสีโนโมทัมาดาอิกามูพิภุนังเสวิติงมนังเวสามิตาปัญจัสตายักขานานะแตะวันนี้โน่ที่มันโตชื่อมันโตวันน้วันโตรลสสีโนโมทัมาดาอิกามูพิภุนังเสวิติงมนังกุมเพโรไาชาคาฮิโกเวปุลัสสัญยเวสนาคือโยนังสาตสาหัสสายักขานะปะยิลูปาสเพกุมเพโรไาชาคาฮิโกสุปรคาเสมาติงมนัง ผูริีมันจัดชีสั่งราชารรท่าต่รัฐบาสภาสติคันทัพนาอธิปติมหาราชายัสสสีโสปุตตปิตาสะพะฮาโวอินทานามาม,มหาพ,พลาอิทิมังตุชิติมงโตวันนวันตโนต,โนตโรัสศีโนโมทามานาพิการมูพี่ปู่นงเสมิติวะนังนนทักษิณจัดชีสั่งราชาเิืโหัวตับภาษาสติ ภูมิพันธานะอาทิปติมหาราชยัสสีโสกุตตภิทัสสภะโวอินทานามาหะพลายที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตและสัตสีโนโมทามนาพิกาโมพิภูนังเสมาติมะนังปัจฉิมนัจัติสังราชาวิรูปปภูปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชยัสสีโสกุตตภิทัสสภะโวอินทานามาหะพลายที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตและสัตสีโนโมทามนาพิกาโมพิภูนังเสมาติมะนัง อุตตรังจติสังราชากุวเวโรตับปัสสาสติยขานาอธิปติมหาราชายัสสศีสโสอุตตรพิตาสหาวุอิญทันามะขัตพลาอินทิมันโตชุติมันโตว,วันน้มันโตนัสสศีโนมุทมนอาอภิกรม,มูภิปุรังสีมิติมวันางปุริมัจิสงังท,ตถถทปปววัตตะรัถโธทักขิเนนะวิรุฬหโกปัชชิเมนะวิรุปปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโรโตเตมหาราชาสัมมันตาจัตุโรทิสา ทัตตละมนาตถังสุวรรณิภปีรวัฒเวเตสังมายาพิโนทัสาอาภูมนจันิกาสถามายาพุเตนทุเวเตนทุวิภูจัวิภูโตสหจันทานุกามะเสโฉจะกินุคันธุนิคันธุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะคันทัพโพะโรรลชันโนสโภ อาภูปัญจสิโขเจวติมพะรูศริยะวัชสา,าเอเตจเนจะาราชาโนคันทัพภาษหราชุพิโมทะมานาอภิกาม,มูพิปุนสิมิติวนงังอาทาภูนาภาษานาคาเวสัรสหตชกากรมพารสตะระอาภาูปายาคาสหายติพิยามุนาทัตตรัตจจะอาภูนาคายะสัตสิโนเอราวันโนมหานาโพโสปคัสาคาสมิติวนาง เยนาคาราเชสหัสหานันติทิพปาธิจปะจฉิวิสุทธจัปูเวหายาสาเตวะนมัมฉะปตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอะยันตทานาขาราชานะมาสิสุปันนาตโตเขมมะมกาสิกุโธสันหาย,หายิปเจหิปุปภะยันตานาาสุปันนาสาระณมะกังสุพุทธังชิตาบชิรหัตเถนะสัม,มุทธะสุราสิตาภาตโรวาสาวสเสติธิมันโตยะสติโน การกัญชามหกิสมะอสุลาธานะเวขสะเวปจิตติสุิติจัปปะหาราโทนะมุจิสหะสัตตันจัปดิพุตานางสัพเพเวโรจนามกาฉันนัยตะวะพลิมเสนางลาหุปัทะบุปาคะโมสัมโยธานิพัทันเตภิกุนังสิมติมนังอาปปุจเทวะปัท,ว,ว,ปทวีจเตโชวยโยตถาคโมงวัรุณาวัรุณาทเทวโสมโมจยะสาสาสหะ เมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนพระเสตติทศธากายัสสเพนะนัตะวันยิโนที่มันโตชิติมันโตวันนวันโตอัสสิโนโมทามนาภิกขามุงพิภูนางสิ็ิจิงวนังเวนทูจเทวสหรฤจะอะสมาจตุเวยัมาจันทสุปนิสาเทวจันทะมาคูปรกิตาสุยยสุปนิสาเทวสุริยะมาคูปรกิตาหนักตานิปุรกิตวาอาคูมันทถวราหกา วสุนังวสโวเสธโศสะกโกป,ปาคัภูรินทะโทเสเสเต,เตสัสทากายาสะเพนานะแต่วนันนี้นงที่มันโตชัตนทมันโตว,วันนวันโตแลสสีโนโมทมนาภิกขมูลพิกพุนงังสนิติมวนงังอาทาปุสหปูเทวาชะละมัคคิสิขาริวะอนิจจกาจโรชาจอม,มาปุพาณิพาสีโนวารุณาสหาธรรมจะอตุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาภูอาภูวาสสะวเนสีโน เสตทัสน์ศากยสัพเพนานะตะวันนี้นอิทิมันตัวชุติมันโตวันนวันตุละสสีโนโมทมนาพิกามุงพิคุณาสิมิตินวนนั้สามานามหาสามานามนุสสามนุสุตตมาคิดถ้าปทุสิกาอาภูอาภูมโนปทุสิกาอทาภูหัรโยเทวาเยจารุหิตตะวสิโนปารคามหาปารคาอาภูเทวายสสัตสีโนเสตทัสน์ศากยสัพเพนานะตะวันนี้นอิทิมันตัวชุติมันโตวันนวันโตแลสสีโนโมทมนาพิกามุงพิคุณาสิมิตินวนนั้ สุกกากรุงหาอารุณาอาภูเวฆะนัสาสหะโหธาตะไคาหาปามโมขาอาภูเทววิจักขณาสทามัตตาหาราคาชามิสสกาจักยสัสสีโนทนะยังอาคาปัชุนโนโยจิสาอภิปัสติทเ,เตสตทัศตาก,กายาสัพเพนะนะตะวันนีโนทิมันโตทิติมันโตว,วนาวันโตและสัสีโนโมธมนาภิกขมูภิปุนาสิมิติวนาเขมิยาตุสิตายามากัตถก,กาจักยสัสสีโน สัมพิตก,กาลามเสถาโชตินามาจะอาสวะนิม,มานะ,ะติโนโอาภูอัถาคุปปาริยมิตาทศเสตทศธากายาสัพเพนะนตะวันนิโนอที่มันโตทติมันโตว,นวันะมันโตรัสสีโนโมทัมานาพิกามุมพิกลอสิม,มิติวะนังสเสเีเท,เทวานิกายาสัพเพนา,านัตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหาปะปาวุธชาติมัคคีลงังโอคตินะมะนาสาวะ ตัเขโมคะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรามาปรมัตโตจะกพุตธะอิจิมโตสหะฉันนั่งกุมารโรตติโสจะโสปคัสมิติมนังสหัสสะพรมารุกานังมหาพรมมาพิติทติอุปปันโนชติมันโตพิสมากาโยยะศรีโสทเศธาอิสราอาคูปัจเจกวะสวัติโนใตสัญจามัชโตอาคาหานิโตอายุบาลิโต เดจสัพสพอภิกันเตสินเทเทเวสะพรมเกมาลเสนาภิกกนิปสะกันหัสสะมันทียังเอทะกันหะทะพันทัทะลายเทนะพันธะมัทุโบสะมันตาปริวาเลทะมาวมุจิตทะปุจินางอิจิตัทะมหาเสโนกันหะเสนาอเปสยิบปานินาตาละมาหะจัสรังกตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคฐานยันโตสวิชโกตถาโสปตุ ทาวติสังกุโตอัสัญญวเสตังจะสัพพะอปิญญายักโลกวจิวานะจักขุมาตตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาเสนระเตมานเสนอภิกันตเตวิชาถาภิกขาวเตจะอัตตะปะมะกะรงสุตวะพุทธศาสนานวีตราเคหิปกกามุงเนสังรมมปิอินชายงสัพเพวิชิตสังฆามาพระยาติตายสัสสิโนโมทันติสหพุตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลและชัยยปกรณ์นโมเมพุทาเตชาสาราตานตาตยธังมิกาเตชปรปสิทธิปสีเทวานาลายยประระเมสุราสิทธิธรมมาจัอินทาจัจตุโลกะคัมภีรักขกาสมุทธาปูตุงคังคาจัสมาชัยยปสิทธิพระวันตุเต <c oughs> ชัยยะชัยยะเทรณีเทรณีอุทะจิอุทะจินาทินาทีชัยยะชัยยะข้าพุทธตนุลันิสัยนิไลสายเสนาเมรุราชพุทธนรชีชัยยะชัยยะคังพีรัมพีนาเขินธานาทีปีสัจจพุทธกาลีชัยยะชัยยะทุนยิมิตาโลธีชัยยะชัยยะสิงคีสุทธาทานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณะมุขสัตราชัยยะชัยยะจำปาจินาขะปุรคันทกชัยยะชัยยะค้าชพุทธลตุลงสุกระดับผชงศีหพยักขตีปา ชัยยะชัยยะวะรุณะมุขขยาตาชิตตาชิตตาเสนาีปุลนัสิทธินอรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีทะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสังตินสทาชัยยะชัยยะมังกราดัญญาภวะเกชัยยะชัยยะวะยุนญาเขชัยยะชัยยะลัคเเสสุรภูชเตชาชัยยะชัยยะพระเมนทักขนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสพัง ชัยชยะชัยยะอรหันตาปัจเจกัพุทธสาวังชัยชยะชัยยะไมเหสุโรหาโรหาลินเทว,วาชัยชยะชัยยะพรมมาสุระโผชัยชยะชัยยะนาโควิรุลหละโกวิรลปะโผจันทิมาลวิอินโธจักเวนะเตโยจักูเวโรวะุโนปิจักอคิวายโยจักปายชนโผปุมารโอทัตะรัตะโกอัฏฐารักษามหาเทวสิทธิตาปัสสัะอาทะโย ยิส ah ja, ja, ิโนสาวกัสสพายชยยราโมภวันตุเตชยธรรมโอจะสังโฆจะทัตสปาโรจะชัยยกัรเอเตนะชยตะเชนะชัยยสุทิภวันตุเตเอเตนะพุทธะเตเชนะโสโขตุเตชัยยมังคลังใช่โยเปคุตสาสิลิมาตอายังมรัสสจัปาปิมาตปวราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชยัตตาธาภัมมะคนาเมเฮสีโนใช้โยเปพุทตสาสิริมะโตอายังมรัสัจัปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชยัตตาธาอินทคนาเมเฮสีโนใช้โยเปพุทตสาสิริมะโตอายังมรัสัจัปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชยัตตาธาเทวคนาเมเฮสีโนชายโยเปพุทตสาสิลิมะโตอายังมรัสัจจปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชยัตตาสุปันละคนาเมเฮสีโน ชายโยเปรุนัสสะสิเดมตัวอายังมารัสสัจัปปาปิมตัวปาราชายโยอุโคสยามโพธิมันเทปะมุทิตาชัยยะตถานาคคานาไมเหสีโนชายโยเปรุนัสสะสิเดมตัวอายังมารัสสัจัปปาปิมตัวปาราชายโยอุโคสยามโพธิมันเทปะโมชิตาชัยยะตถาสัพพมคานาไมเหสีโนจะยันตโอโพธิยามุลิสเปยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังบิชายโยโหเิชัยยะ สุชยมังคะเลอปรลาราชิตาปาลังเกสีศิปะัทะวีปกคะเลอภิเสกเกัพพพะุทธ,ธานาคับปโตปะโมต,ติสุนักขันตังสุมังคลังสุป,ปะพาตังสุพุติตังสุขนโนสุมุขุตโตจสุยิสังพมัจจาริสุปทะทักขินังกายะกรมมังวาจากรมมังปทะทักขินังปทะทักขินังมโนุกรมมังปะนิสีเตปทะทักขินาปาทะทักขินานิจตวานะลนะพันตเตปทะทักขินี เตอัทธรัตถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศา,าสนอาอโลคาสุกิตาโหตัสหสัพเพหิยติพิธ,ธ,ธ,ธทุนันตุปนโตเยเทวาอัจมิถานีอา,าทิตาทีกายยกาสัทธาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทาลักขันตุสัพพสตานังลักขันตุชินะศาสนายากาจิป,ปัฏฐานาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรัฐายุตกาเลปวัส,สังตุวัสังวัตสาวราหกา โลคาจุปัฏทาวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะธาละหังบทวดธรรมะนิยามสุตังเอวามีสุตังเอกังสมัมบยยปะคะวาสาวัตถิยาวิหระรติเชตะวนเนอกาอนากิบปินทิกัสสะอารามติตตระหุภะคะวพาพิขุอมาเตสีพิขมวติ พระทันเตติเจพิคูพระควะโตปัจจัโสส่งพระควะเอตักทะวุจัตปุปปาทาวาพิกเวตาธาคตานังอนุปปาทาวาตถาคตานังจิตตาวัสสะทาตุธรรมะจิตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขารานิจจติตังตถาคตโตอภิสัมุจติอภิสมิติอภิสัมุจจิตรอภิสมิตรวะอจิคติเตเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกรติสัพเพสังขารานิจติ อุปาทาวาทิขเวตถาคตานังอุปาทาวาตถาคตานังจิตตาวาสธาตุธรรมะทิตาตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราทุคาติสังตถาคโตอภิสมุจติอภิสมติตอภิสมุจตวะอภิสมณิตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติมิพัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุคาติ อุปทาวาพิขเวตาธาตานังอนุปทาวาตถาตานังทิตาวัสาธาตุธรรมทิตาตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมะอนัตตาติตั้งตถาคาโตอภิสัมปุชติอภิสมติอภิสัมปุจิตวะอภิสมเตตาวะอจิปติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาติวิภชติอุตานิกรติสัพเพธรรมะอนัตตาติอิทัมหัวจะภควาตมะนาเตปิกปุภควัตโตภาสีตังอภินานุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถาอติตังนานวาคเมยยะนปฏิกัรเขอนาคตาังบุคคลไม่ควรตางคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะตาตีตามปะหินันตังอป,ปัต,ต,ตันจะอนาคตา <c oughs> ังที่เป็นอดีตรับไปแล้วสิ่งเป็นอนากตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถะตถมวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทามะนุครูไฮเย ผู้ได้เห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่งางแจ่มแจ้งไม่ง่ายๆคนแขร์ของคนเพราะคนอาการเช่นนั้นไวอัจเชว่ากิจจะมาตับปังโกชัญญามระนาสุเอความเปลียนเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮิโนโสังครันตนะีนะมะนะมหาเสในนะมัจุนาเรองการปฏีเยน,นต่อมัจุราซึ่งมีศรนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปีอาโหรัต,ตะมะทันติตาง สังเวชภัตเถการตตัวติสังโตอจิคเตหุนิทุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดยครั้ทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชมรสวดธรรมสระ,ะสังเวคับปัจจัยเวทขณะสัพเพสังขาระอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขรงาร,ละลระทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สเปชธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารละไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่า,ขอ,า,วาของเราว่าตัวว่าตัวของเราทุกวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมะะาณลนงความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามนิจตพังรเราจะพึงตายเป็นแท้มะรณะปะอิโยสานังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดลอก ชีวิตตังมีอน,นิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะมีอนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัาตตะควรที่จะสังเวชอะย่างกยายโยอเจรางร่างกายน,นี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปรสจาวิญญาณจุดโทอันเขาถึงสเ,เสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปัตวินซึ่งแผ่นดิน กะลิงขลังอ่วะประดุดดังวา่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้รัดฐานหาประโยชน์มีได้อันนี้จะวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปปาทวัฏยธรรมนิโนมีความเกิดที่แลมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัจจิตวนันิรุนชันติทั้งติดที่แล้วย่อมดับไปเตสังลุปสัสสโมสุขโข <c oughs> ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สเพสัตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มลริงสูจะวาิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายเทวหังมะลิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทีเมเอตถะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแต่เราเลยบส่วดไม่ตายยังกินจิยังกินจิกุศลังกาลังสัพเพหิพัติหิกายังคุญังโนอะนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวะจะมินทานิอจิกตาติคายุกาสัง จัทธาหุนตุสุกิตาหุนตุทุกขะปมุนจันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกขะปมุนจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขะปมุนจันตุสัพเพอยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขะปมุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพปิตาสุกิตาหุนตุทุกขะปมุนจันตุสัพเพอาจาริยุปิชายสุกิตาหุนตุทุกขะปมุนจันตุสัพเพนักขัตตาสุกิตาหุนตุทุกขะปมุนจันตุสัพเพเทวจุติตาหุนตุทุกขะปมุนจันตตตุุสสสัััััพพเมมิินนงชโ บ,บูชาหลวงปูท่ทวดนโมโพธิสตัตโตอคันติมายะอิติภะขวานโมโพธิสตัตโตอคันติมายะอิติภะขวานโมโพธิสตัตโตอคันติมายะอิติภะขวา <c oughs> ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถุเปคะเลโพธิคะเลตหิตหิงตาธรรมธานีนนภวันตุปูชิตาทศจิงกะลโณเตทะวิหารมันทะเล เถลาจมัชนาวการจัพิกโบสารามิกาทานปติอุปาสกาขามาจเทสานิขมาจอิสราสัปานะภูตาสุกิตาพระวันตุเตชะลาผู้ชายเยปิจันทะสัมภาสังเสระชาตาอัตถวปปาติกานิยานิการธรรมะวังปฏิจเตสเพปทุกสะกรณุสังขยังขาตุจีลังสตังธรรมน ธรม,มัทธราชาตุขลาสังโคโหตุสัม,มโควะอัฏฐายยะจหิตตายะจัอัมเหรขตุสัทธโม,มสัพเพปิธรม,มจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอดิยป,ปะเวทิเตปสันนาหนตุสัพเพปิปาณิโนพุธทธศาส,าสนีสัมมาทานังปะเวชันโตกาเลเทโมปวัสตุวุติภาวายสตานังสนิ ทางเมทุกเมทานีมาตาปิตาจะอัตระชานิจจังและขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะา,าชาโนปชงังละขันตูสัพพทาเทวตาวิโยชานะคาถาทุขปตาจะมีทุขาพยัป,ปตาจะนิพยาโสขปตาจะนิโสกาวันตูสัพเพปิตานิโนเอตาวัตาจะอัมเหหิสัมภะทง่งคุณยะสัมภทงังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยาทานังชัทันตุสัทธายะศีลังลักขันตุสัพพัทาภาวนาภิรตะหงุตุคัจฉันตุเทวตาขาตา <c oughs> สุมังคลักขาถา <c oughs> โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตะลงัง หัวตุสัพพังสุมาคหลังแักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสติหัวตุนิรัตตะหังหวตุสัพพังสุมาคหลังแักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสติหัวตุนิรัตตะัง สัพเพพุทธาพระปตตาปเจกันจตายยังพระลังอรหันตานันจเตชนะลักขันปัทธรรมิสัพะโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกันจ่จยยังพลังอรหันตานันจเตชนะลักขันปัทธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกันจ่จยยังพลังอรหันตานันจเตชนะลักขังัธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกันั่ายยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขังปันธรมิสัพะโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกันจ่ายยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักข สัพเพพุทธาพระรัตาร ăng, รต,ตาปเจกำจั่งยังพลังอรหันตานันจ์ใจเชนะลักขันทธมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกำจั่งยังพลังอรหันตานันจ์ใจเชนะลักขันทธมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกำจั่งยังพลังอรหันตานันจ์ใจเชนะลักขันทธมิสัพปโสด้วยอำ okay. mmm นาจแห่งบุญบุญส่วนที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตจายาทพระพุทธมนต์นี <S <S ้ข้าพเจ้าขอน้อมกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิรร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 ริิิิกต์พพพพะะบบมมาาาาชชชนนนนนีีีถััปหลลววงุเสคย ขออนุสวงแห่งบุญบุญส่วนนี้จงเป็นสัพพะสุลิมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แล้วข้าพได้ไปจากทุกงส่งรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแรงรายได้จุติริตมัน่นคงเป็นสัมมาอาชีพมันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยากได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสามาัมพุทธเจ้าดำงรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีทั้งขอเทพเทวดาทั้าทางหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญบุญส่วนนี้โปรเป็นสิลประ,ะพสพรน้องสงอนุภาพแห่งบุญควไปสู่วัตถุมงคลพุทธายอดเศรษฐีทั้ธธทงฝ่ายไทยและฝ่ายลาล้มถึงวัตถุมงคลทั้งกองที่สามสิบนับเลืได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและริธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์เอาเมื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองแลนะบูชาติประการเทอญ